สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ แชร์เทคนิคของคนที่ขอมานะครับ ขอนี้นะครับ ก็ขอว่าขอเทคนิคการฝึกทหารเร็วๆนะครับ แบบฝึกเท่าไหร่ใช้ buff อะไรนะครับ และสำหรับคนที่มี T5 ควรจะอัพจาก T4 ขึ้น T5 เลย หรือว่าฝึก T5 นะครับไปเลยนะครับ หรือเราก็สำหรับคนที่มี T4 นะครับ จะฝึก T4 ไปเลย หรือว่าจะฝึก T2 T3 แล้วก็อัพขึ้นไปเป็น T4 นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมี แชร์มุมมองของผมนะ แชร์ที่ผมเล่นมานะครับ แต่ว่าผมต้องบอกไว้ล่วงหน้านะครับ คลิปนี้นะครับ ภาพมันจะแบบค้างนิดนึงนะครับ เหมือนภาพมัน delay นะครับ ผมอัดมา2รอบแล้วนะ มันก็เจอปัญหาเดิมนะ คอมผมมันไม่ค่อยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดเข้ากันไปดูในคลิปได้เลยนะฮะ ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเหมือนเดิมนะ เพราะผมไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดนะครับ ผมแค่จะแชร์วิธีคิดแบบของผมเท่านั้นเองนะฮะ เริ่มแรกนะครับ เขาถามถึงพวกบัฟอะไรใช่ไหมครับ หลักๆนะครับ คุณให้คุณมาดูกดตรงนี้นะครับที่บ้านนะครับ แล้วกดตรงที่ไอ้เครื่องที่เป็นกราฟเนี่ยครับ ขาขึ้นเนี่ย แล้วคุณก็มาดูความเร็วการฝึกทหารอันนี้ผมยังไม่ได้บัฟอะไรแบบขออะไรหรือเก็บรูนอะไรนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้คุณสมบัติอารยธรรม ผมเป็นเยอรมันนะครับ ก็จะมีความเร็วอารยธรรม 5% นะครับ เทคโนโลยีน่าจะเป็นเทคโนโลยีจากกิลนะ ผมเดานะ อ๋อเทคโนโลยีของตัวเองนะครับ ถ้าจากกิลมันจะเป็นเทคโนโลยีของสมาพันธ์ นะครับ แสดงว่าอันนี้ของตัวเองนะครับ ก็คือ วิทยาลัยตรงนี้นะครับอ๋ออันแรกเลยนะครับ ความเร็วการฝึกทหาร 20% นะ เป็น วิจัยอันแรกนะครับ ของสายทหารเนาะ มาดูบัฟที่เหลือกันนะครับ ก็อันนี้เทคโนโลยีของเรานะครับ วิทยาลัยนะครับกำลังของนักรบครูเสดอันนี้เป็นอันดับ ตอน PKVK นะ ก็ได้ความเร็วการฝึกขึ้นมานะครับ ออกจาก KVK บัฟนี้ก็จะไม่มีนะครับ อาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีแท่นนะครับ 15% นะครับ ที่ KD ของเรานะครับ เป็นแท่นของโซน2เนาะ จะมีแท่นหนึ่งนะครับที่ให้ บัฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ VIP ผม VIP 16 นะครับ ก็บวกอีก 20% มันจะมีประมาณนี้แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ให้คุณมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้บัฟเพิ่มเติมนอกจากส่วนนี้นะครับ คือส่วนนี้คุณไม่ต้องไปขออะไรนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเก็บรูน เก็บรูนก็คือเก็บพวกนี้นะครับ พอคุณเก็บรูนเนี่ย พอดีว่าผมหารูนฝึกไม่เจอนะครับ ถ้าเจอแล้วมันจะขึ้นบนนี้นะ เวลาคุณเก็บแล้วนะครับ มันจะมี buff ของรูนนะ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเก็บ 7 ก็จะ 7% 10 10% 15 ก็ 15% นะครับ ก็แล้วแต่รูนที่คุณเก็บนะครับ ทีนี้ พอคุณเก็บแล้วนะครับ ไปไงต่อนะครับ ก็จะมีอีก2 buff นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะได้แบบเคลียร์ๆนะ กดผิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อนะครับ ก็คือดยุกนั่นเองนะครับดยุกเนี่ยให้เราขอนะ คนที่ให้ดยุกได้ก็จะมีคิงนะครับ แล้วก็มี3คนนี้นะครับ ที่จะให้ดยุกกับเราได้ดยุกเราก็จะได้ความเร็วการฝึกทหารอีก 10% นะครับ แล้วมันจะมี buff นะครับ ซึ่ง buff เนี้ยคิงจะกดได้นะครับ กดใช้ skill นี้ได้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเป็นคิงนะครับ แต่เดาว่ามันน่าจะใช้เพชรอะ2,000นะ ใช้เพชร2,000ในการใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ ก็ เดานะ อันนี้ผมเดานะครับ มันก็จะมี buff อาณาจักรนะครับ เพิ่มความเร็วการฝึกอีก 10% เป็นเวลา 4 ชั่วโมง อันนี้คือ buff อาณาจักร นั้นผมขอสรุปเลยนะครับ นอกจาก buff แท่น buff วิทยาลัยอะไรแล้วนะครับ buff ที่ต้องขอนะครับ เพิ่มนะครับ ก็จะมี buff ดยุกนะครับ เก็บ rune เนาะ เก็บ rune นะครับ แล้วก็ buff อาณาจักร ซึ่ง buff อาณาจักรแล้วแต่ว่ากิจกรรมมีกิจกรรมอะไรมา แล้วคิงจะเปิดไหม ซึ่งคิงเขาจะประกาศก่อนเปิดนะว่าวันนี้จะเปิดเวลานี้นะครับ จะเป็นเมลคิงออกมาว่าจะเปิด buff ฝึกนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี buff แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่าจากคำถามเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับ มันเกมนี้ไม่มีนะครับ A B A B select start อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ มันจะเป็นใช้เวลาอะไรอย่างงี้นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการฝึกนะครับ เดี๋ยวผมกดออก1อันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอลองดยุกเลยว่าเขามีให้ไหมนะครับ เพราะว่ามัน Dead Kingdom ไง ขอไปก็ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ ไม่มีคนแจกอะพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอทิ้งไว้นะครับ ผมก็จะขออย่างนี้ครับดยุกพีท เนี่ยแค่นี้นะครับ ส่ง location นะครับ ที่ห้องดยุกนะครับ ที่เขาขอกัน แล้วเราก็มาดูนะครับ ว่าเขาจะให้เมื่อไหร่ ซึ่ง มันไม่ได้มาหลายวันแล้วนะ มันไม่มีคนแจกนะครับ มาเรื่องของเรานะครับ เขาถามว่าผมขอพูดในกรณีที่เป็น มี T5 ก่อนละกันนะ จะฝึก T4 หรือว่าจะฝึก T5 ไปเลยนะครับ หรือว่าจะอัพจาก T4 ขึ้นเป็น T5 ผมให้อย่างนี้ครับ คือทหารทุกนายที่อยู่ในเมืองเรานะครับ สุดท้ายจะเป็น T5 ทั้งหมดนะครับ คุณควรจะอัพ T4 ขึ้น T5 ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ แต่คุณจะฝึก T4 ก่อน หรือว่าจะฝึก T5 ไปเลยนะครับ ผมให้ดูที่เวลาในการฝึกนะครับ เวลาในการฝึกบอกอะไรนะครับ ทุกวันคุณควรจะฝึกทหารออกมานะ เพราะว่า มันมี quest ตรงนี้นะครับ มันมี quest ตรงนี้นะครับ ให้กดแล้วบางครั้งนะครับ มันมีกิจกรรมเนี่ยฝึกทหารอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ ฝึกทหาร T2 ขึ้นไปนะครับ เป็นจำนวน มันก็จะระบุจำนวนมาเช่น 2,000 2,000 2,000 10,000 นะครับ หรือ 10,000อะไรประมาณนี้ผม ตัวเลขประมาณนี้ครับประมาณ10,000นะ T2 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ซึ่งผมแนะนำให้คุณฝึก T2 ไปเลยนะครับหรือให้อัปเกรดนะครับจาก T4 เป็น T5 ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาประมาณ12 13 ชั่วโมงนะอันนี้คือไม่ได้เก็บรูนไม่ได้มีดายุกนะครับก็จะประมาณ13 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมแนะนำอย่างนี้ความหมายของผมคือทุกวันคุณควรจะเก็บทหารอย่างผมเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าอันเนี้ย1วัน3ชั่วโมงหมายความว่า อีก24ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยถ้าผมมาออนอีกรอบอะผมจะยังไม่ได้ทหารตัวนี้แล้วผมกดมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้บอกว่า20ชั่วโมงนะครับผมก็ดูแล้วว่าเอ้ย ผมจะออนไหมนะครับผมอิงจากเวลาที่ผมจะออนมากกว่านะครับ อย่างอันนี้ผมไม่น่าได้ออนนะครับอันเนี้ยผมอาจจะได้ออนนะครับหรือผมจะอัปเกรดอันนี้12ชั่วโมงตอนเช้านะครับผมอาจจะออนฮะแล้วก็มาเก็บทหารแล้วก็ฝึกอีกรอบหนึ่ง อะไรอย่างนี้ผมแนะนำว่าให้ดูเป็นเวลาครับอย่าไปสนใจว่าคุณจะฝึกอะไรมากกว่ากันนะครับ คุณจะฝึกอะไรก็แล้วแต่ครับสุดท้ายมันจะเป็นตัวสุดท้ายอยู่ดีคุณต้องอัปเกรดทั้งหมดอยู่ดีเพราะว่าตัวอื่นจะใช้งานไม่ได้ผมได้ไดยุกแล้วนะครับ ถ้าผมได้ไดยุกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะอันนี้ผมไม่ได้ไปเก็บรูนนะเพราะว่าปัญหาไม่มีนะครับ ให้มาดูตรงนี้นี่เห็นไหม ปั๊บไดยุกมันจะขึ้นมาที่ตรงนี้เลยถ้าเราเก็บรูนอีก buff rune ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมไดยุกนะครับตามนี้เลยนะครับ buff สำหรับเรื่อง buff นะครับทีนี้ผมจะฝึกอะไรนะครับมันเหลือ1ชั่ว1วัน1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอีก24ชั่วโมงกับอีก1ชั่วโมงเนี่ยผมน่าจะได้ on แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมอย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าอีก12ชั่วโมงเนี่ยผมน่าจะทำงานนะผมคงไม่ได้ on นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ให้ดูเวลานะครับที่เราจะมากดรับทหารได้เราก็เอาเวลานั้นสมมติว่า อีก12ชั่วโมงผมก็จะอัปเกรดนะครับ หรือไอ้วันที่เป็นกิจกรรมให้ train T2 อ่ะ T2 ขึ้นไปนะครับผมก็จะ train T2 นะครับแล้วค่อยอัปเกรดขึ้นมาเป็น T5 ในวันอื่นๆนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมดูที่เวลานะครับ โอเคต่อมาถ้าคุณมี T4 คุณควรจะยังไงนะครับ ผมใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็ train T4 เลยก็ได้ถ้าเวลามันตรงกับเวลาที่คุณมากดรับนะครับหรือ train T2 มาก่อนนะครับแล้วค่อย train เป็น T4 เพราะว่าคุณจะมากดรับ อยู่ที่คุณมากดรับได้เมื่อไหร่นะครับสุดท้ายจะเป็น T4 ทั้งหมดนะครับคุณจะไม่มี T2 และ T3 ในการออกไปรบแน่นอนนะครับ ทีนี้ถามว่า train เท่าไหร่ดีนะครับก็ train เต็มจำนวนครับหรือ มันจะมีช่วงที่คุณยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เลเวล25นะคุณก็จะ train ไม่ได้ถึง 2,000 ถูกไหมครับ มันจะมีกิจอะไรมาเนี่ยคุณก็คำนวณเอาแล้วก็ train ตามนั้นครับ ให้คุณกดรับได้ใน1วันนั่นเองนะครับเพื่อเอากิจกรรมนะฮะอันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยนะครับส่วนการออกรบอะบางคนอะที่มี T5 แล้วเขาใช้ T4 ออกรบถูกไหมครับบางคนอาจจะฝึก T4 เอาไว้เพื่อออกรบด้วยหรือใช้ผสมนะครับ สำหรับตัวผมนะผมไม่แนะนำให้เอา T4 ออกรบช่วงแรกอะที่ผมเล่นอะผมก็ คนก็แนะนำให้ใช้ T4 เล่น ในการออกรบนะครับที่ SOC เนื่องจากว่ามันใช้ทรัพยากรน้อยนะครับใช้เร่งน้อยกว่านะครับ แล้วเหมือนว่ามันจะถูกกว่าง่ายๆว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่านะครับแต่ประเด็นนะครับ พอผมเล่นไปแล้วผมตกผลึกได้อย่างหนึ่งครับว่าทรัพยากรนะครับที่หายากและแพงที่สุดนะครับในการเล่นเกมคือ เวลานะครับเวลา เพราะคุณเอา T4 ออกไปรบกับ T5 เนี่ย ในเวลาเท่ากันนะในรบแบบจังหวะเดียวกันเช่นตุ๋ยตุ๋ยอย่างเดียวเลยหรือบวกบวกอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับที่จังหวะเหมือนกันอะจังหวะการปะทะเหมือนกันอะ T4 ในเวลาที่เท่ากับ T5 เนี่ย T4 จะได้คิวน้อยกว่า T5 T5 จะได้คิวมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เวลาเล่นน้อยแบบผมนะผมก็จะใช้ T5 ล้วนๆนะครับ ประมาณนี้ผมไม่สนใจว่ามันจะใช้ซับเท่าไหร่ เนี่ยอย่างKK นี้นะผมใช้ไปแค่ 1B เองเพราะว่า KK นี้นะครับ ผมมีเวลาเล่นไม่เยอะเลยนะครับผมรบแค่3ครั้งนะครับค่าฝั่งตรงข้ามไปแค่ 6M เท่านั้นนะครับ เกณฑ์ Q point มาประมาณ100 นิดๆนะครับ100นิดๆเนาะ จากคราวก่อนนะ ประมาณ100นิดๆนะครับผมไม่อยากกดเข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะกระตุกนะครับ ผมอัดไปหลายรอบนะก็อัดแก้นะครับมันกระตุกมากเลยนะครับไม่รู้ว่าหลังจากอัปเดตมาแล้วผมเพิ่งมาอัดคลิปเนี่ยมันกระตุกกว่าเดิมอีกนะตุกกว่าแต่ก่อนอีกคุณจะเห็นว่าไอตัวการ์ตูนอะไรเนี่ยเห็นเมาส์ผมไหมมันกระตุกมากเลยนะ แต่ในเกมมันไม่กระตุกนะครับ มันกระตุกนิดหน่อยแหละแต่มันไม่ขนาดเท่าวิดีโอที่ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขออภัยจริงๆนะที่มันกระตุกนะครับแต่ผมอัด แก้หลายรอบแล้วนะครับจนท้อจนไม่อยากจะอัดแล้วนะครับก็เลยออกไปอย่างนี้นะก็คุณฟังที่ผมพูดแล้วกันนะบางอันผมก็จะใช้ภาพตัดแปะมานะครับเพราะว่า ภาพมันค้างที่เดิมแต่ผมคลิกเข้าไปเนี่ยคลิกแบบนี้ครับภาพมันยังค้างอยู่ที่บ้านแบบไม่คลิกเลยนะครับผมก็เลยต้องตัดนะครับ ตัดส่วนนี้ออกไปแปะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะเป็น guideline ให้คุณแล้วกันนะครับ สรุปเลยก็คือ buff ก็มีอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ยุคนะครับขอดยุคเก็บ rune นะครับแค่นั้นหลักๆนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีคิงเปิดพับก็ได้อีกนะครับ ฝึกจำนวนเท่าไหร่แล้วฝึกทีอะไรดีก็อยู่ที่เวลานะครับ เวลาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ว่าฝึกแล้วคุณจะเก่งขึ้นหรือจะเทพขึ้นไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่เวลาที่คุณกดมากดรับ แล้วก็อยู่ที่กิจกรรมนะครับ ควรจะฝึกทหารเพื่อเอากิจกรรมนะครับ ไม่ได้ฝึกมันไม่ได้ทำให้เราเทพขึ้นแต่ประการใดนะครับ ก็แค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ แล้วจะเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ จะ กระตุกไหมเดี๋ยวค่อยพิจารณานะครับ วันนี้ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ